อ่ะเรามาเรียนต่อเนาะในวิชาของบัญชีร่วมค้าและระบบใบสำคัญและการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญเนาะเรามาดูคือการเปลี่ยนแปลงใบสำคัญนะ การเปลี่ยนแปลงใบสำคัญจ่ายเราดูกันว่ามีอะไรบ้างในระบบของบัญชีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราบันทึกใช่ปะในตามที่ใบสำคัญระบบใบสำคัญเนาะระบบใบสำคัญเนี่ยการจ่ายเงินทุกรายการนะคะต้องบันทึกบัญชีสองขั้นตอนคือลูกบันทึกเป็นหนี้สินซึ่งเกิดจากอะไรเกิดการซื้อสินค้าซื้อของทั้งสิ้นและคือการค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะหรือชำระหนี้เงินกู้ดังนั้นโดยบันทึกในในไหนลูกในทะเบียนใบสำคัญและบันทึกในการจ่ายชำระหนี้ในทะเบียนอะไรลูกจ่ายเช็คนะดังนั้นเราต้องมีสองขั้นตอนคือบันทึกในทะเบียนใบสำคัญและบันทึกในลูกทะเบียนจ่ายเช็คและต่อมา ในรายการทั้งสองขั้นตอนนั้นเรียบร้อยใช่ไหมลูกแล้วทุกอย่างเมื่อจ่ายเช็คเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเกิดว่าเราต้องยกเลิกรายการนั้นหรือเราต้องการแก้ไขรายการนั้นเราต้องแก้ไขในการแบบไหนคือ รายการที่เราดูนะว่ารายการหรือการแก้ไขรายการในระบบใบสำคัญเนี่ย ที่ควร ทราบนะลูกนะคืออะไรบ้างมีหนึ่งคือการ ส่งคืนสินค้า วัตถุดิบหรือสินทรัพย์นะสองการชำระหนี้ตาม ใบสำคัญเพียง บางส่วนอ่าสามคือรูปการชำระหนี้ด้วยตั๋วเงินสี่คืออะไรคะลูกการ การ การแก้ไข ข้อมูลการการแก้ไขข้อผิดพลาดดังนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงของระบบใบสำคัญหรือใบสำคัญจ่ายอันนี้เรามาดูอันแรกคืออะไรลูกอันหนึ่งคือการอะไรลูกการยกเลิกหรือการแก้ไขรายการโดยอะไรคะโดยวิธีส่งคืนสินค้าวัตถุดิบหรือสินทรัพย์ดังนั้นเราจะต้องลงในสมุดรายวันทั่วไปนะคะเราต้องที่ลงในสมุดรายวันทั่วไปนะลูกนะโดยการต้องเดบิตนะคะใบสำคัญจ่ายส่งคืนและภาษีซื้อเราต้องลงตรงไหนก่อนลงในสมุด รายวันทั่วไปนะคะต้องเดบิตนะคะเดบิตใบสำคัญจ่ายเลขที่เท่าไหร่ก็ว่าไปและเครดิตคะส่งคืนและภาษีซื้อต่อมา เมื่ออันนี้เราส่งคืนวัตถุดิบหรือสินค้าใช่ไหมคะต่อมาถ้าเราส่งคืนเป็นสินทรัพย์หลักเหมือนกันเราก็ต้องเดบิตนะคะใบสำคัญจ่าย นะคะจ่ายนะคะต่อมาด้วยสินทรัพย์และภาษีซื้อเห็นไหมคะเราดูว่าอันนี้ถ้าเป็นสินค้า วัตถุดิบเราใช้คำว่าส่งคืนและภาษีซื้อเครดิตนะถ้าเป็นสินทรัพย์ให้ใช้คำว่าสินทรัพย์และภาษีซื้อดังนั้น ในครับในทะเบียนใบสำคัญในช่องหมายเหตุการจ่ายเงินตรงคำว่าใบสำคัญตรงนี้คืออะไรคะเราต้องอ้างอิงถึงเช็คที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะลูกดังนั้นเราดูให้ดีเนาะโอเคต่อมาดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างร้านเมืองทองจำกัด มีรายการบางส่วนนะคะ มีรายการบางส่วนนะ มีรายการบางส่วนนะ ในเดือนกันยายน สองห้า เอ็กห้า ดังนั้นเรามาดูวันที่แปด เขาซื้อวัตถุดิบจากสิริโสพลนะลูกจำนวนเท่าไหร่คะ ห้าหมื่น บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเงื่อนไขใช่ไหมคะ และออกใบกำกับเท่าไหร่ลูก เก้าขีดสิบสี่ อ่ะ เสร็จแล้วซื้อ ซื้ออะไรลูก ซื้อวัสดุโรงงานจากร้านมอริคิง เจ็ดพัน บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ และออกใบสำคัญจ่ายเท่าไหร่ลูก เก้าขีดสิบแปด อ่ะ เสร็จแล้วส่งคืนเห็นปะส่งคืนวัตถุดิบใช่ไหมคะ สิริโสพลจำนวน สี่พัน บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และส่งคืนวัตถุดิบร้านมอริคิงเท่าไหร่คะ หกร้อย บาท และภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเขาให้ลูก เขาให้บันทึกรายการส่งคืนลงในสมุดรายวันและทะเบียนใบสำคัญ เรามาดูก่อน ทะเบียนใบสำคัญก่อนดูนะ เราต้องวันที่แปดเลยวันอันดับที่ เก้าขีดสิบสี่ บริษัทลูกสิริโสพลจำกัด อธิบายคือซื้ออะไรลูก ซื้อ ซื้อวัตถุดิบ อ่านี่เงื่อนไข สองทับสิบ วันที่อะไรลูก สิบหก ที่เราจะต้องจ่ายเงินเขาใช่ไหมคะ และรอวรายวันหน้าเก้าเนาะ เอส และชื่อคือ นี่คือรอวเนาะ เสร็จแล้วเลยลูก จ่ายเท่าไหร่คะ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ซื้อวัตถุดิบมาเท่าไหร่ ซื้อวัตถุดิบมา ห้าหมื่น บาท แต่มีภาษีค่าเท่าไหร่คะ สามพันห้าร้อย เสร็จแล้ววันที่ สิบสาม อ่า ร้านมอนิกินเหมือนเดิม ซื้อวัตถุโรงงาน จ่ายเท่าไหร่คะ สิบแปด รวเก้าเหมือนกัน อ่า เสร็จแล้วก็เลยลูก เสร็จแล้วเช็คเลขที่รวเก้าเห็นไหมเห็นไหมเช็คเลขที่คือรวเก้าเห็นไหม แล้วก็ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีภาษีซื้อเท่าไหร่ลูก ภาษีซื้อเท่าไหร่คะ สี่ร้อยเก้าสิบ แต่วัตถุโรงงานเท่าไหร่คะ เจ็ดพัน บาท อันนี้คือทะเบียนใบสำคัญ ต่อมาบันทึกในลูก บันทึกในสมุดรายวัน แล้วก็เดบิตเลยคะ เดบิตใบสำคัญเลขที่ เก้าขีดสิบสี่ ด้วยยอด สี่พันสองร้อยแปดสิบ และส่งคืนวัตถุดิบเท่าไหร่คะ ส่งคืนวัตถุดิบ สี่พัน อ่า และภาษีซื้อ สองพันสองร้อยแปดสิบ เสร็จแล้ววันที่ สิบแปด เหมือนกัน แต่นี่เราส่งคืนเป็นสินทรัพย์ใช่ไหมคะ เราต้องเดบิตนะคะ เดบิต ใบสำคัญ ใบสำคัญจ่ายเลขที่ เก้าขีดสิบแปด ด้วย หกร้อยสี่สิบสอง และวัสดุโรงงานเท่าไหร่คะ หกร้อย และภาษีซื้อเท่าไหร่ลูก สี่สิบสอง อ่า ดังนั้น โอเค อันนี้คือรายการแรกที่เราส่งคืนเลยคะ เป็นวัตถุดิบ อ่า สินค้า หรือสินทรัพย์ อ่า อันนี้เรามาดูอันที่สอง อ่า อันนี้ หัวข้อนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ต่อไปเราเจอในคลิปหน้านะคะ นักศึกษา